นี่ก็ เล่นเน็ตอยู่เพลินๆนะ ไปเปิดไปเจอมาคันหนึ่งครับผมก็เป็น เอ่อเรียกได้ว่าเป็นรถสวยแล้วก็สภาพพร้อมใช้ครับผมก็คือ ซื้อไปเนี่ยจบเลยนะครับ คันคันนี้ครับผมไปเจอมาเป็น Honda Accord ครับ วี เทค ตัวท็อปนะครับ เบาะไฟฟ้าคันนี้ขายแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เฮ้ยผมแบบ หกหมื่นเก้าพัน บาทอะจบเลยครับ อันนี้คือเนี่ยตัวท็อปเบาะไฟฟ้า Air Digital Air Digital นะครับ ก็มีเก็บสีนิดหน่อยนะครับ ภายในสะอาดแต่ว่าเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมถือว่าสวยมากนะ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเก็บเนี่ย เนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วเก็บสีอย่างเดียวนะครับบอกแต่ผมว่าสวยแล้วนะสำหรับผมนะ จริงๆ ถ้าเน้นใช้งานอะ คือแบบ ไอ้ Accord ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ในราคามันอยู่ประมาณนี้ครับผมนี่อันนี้คือราคามันครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆเนี่ยเนาะแต่ว่าคันเนี้ย หกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้าแล้วก็คือพร้อมใช้ เนี่ย เนี่ยอันนี้ใหม่กว่าปีเดียวนะแต่ราคาแบบเกือบสองเท่าอ่ะ อืม ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับ นี่ซูมเข้าไปซูมซูมเออซูมไม่ได้ นี่ครับผมก็ถือว่าสวยมากนะจริงๆ สีเนี่ยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ สวยแล้วนะ อืมเนี่ย ไฟใหม่อะไรใหม่สุดๆแม็กยังสวยยางนี่อื้อหือดอกยังเต็มนะครับ ก็นี่นะครับ ไฟท้ายไฟอะไรไม่มีแตกนะ ข้างหลังก็ไม่มีแตกครับ โลโก้ยังเงาทุกอย่างยังสวย กระจกยังกริบนะครับ ไม่ได้เอ่อแตกไม่ได้โดนความร้อนเยอะนะ ก็ข้างในก็สภาพนะครับ พวงมาลัยก็ยังดูดีครับผมคอนโซลเนี่ยเบาะยังสวยเนี่ยไม่มีลายไม่มีเลอะอะไรเลยนะ ข้างล่างก็ถือว่าสวยมากครับผม เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะ มีเบรกมือตรงนี้ นี่คือข้างๆครับผม Accord เนี่ยเขาให้ใช้ชื่อเรื่องความหรูหราแล้วนะ ก็เป็นลายไม้ปุ๊บ อ่าก็นี้มีหักนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาไปน่าจะคุยกับช่างได้ให้เก็บให้ได้นะไม่มีปัญหาผมว่านะ อืม ก็มีไฟสองเท้านะครับ ตอนนี้เปิดมาปุ๊บ เนี่ยสุดๆ นี่ครับผม สวยๆ Accord นะ นี่ แอร์ดิจิตอลนะครับ มีวิทยุมีอะไร ก็ไอตัว Accord เนี่ยเขาจะนี่ครับขึ้นชื่อเรื่องความกว้างนะข้างหลังเนี่ย ข้างหลังคือมัน Accord นี่เป็นรถระดับบนนะ รถผู้บริหารนะเนี่ยเรียกได้นะ ก็มีเอ่อตั้งที่ตั้งแก้วน้ำตรงนี้ครับ เอาลงมาได้ตรงนี้นะ ก็เบาะหนังสวยๆครับผม นี่ หรูๆ Accord อะนะ เครื่องครับ เครื่องสภาพเครื่องยนต์เนี่ยสวยมาก ผมบอกผมกล้าพูดว่าสวยกว่าหลายๆคันที่ได้ดูมาเลยนะ ก็เนี่ยไม่มีรอยชนไม่มีรอยอะไรนะครับ สภาพดีมากคันนี้ นี่ครับผมอีกมุมนึงนะ เครื่องยนต์นะ ตรงนี้ก็คือคานหน้าเขานะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีทำสีไม่มีอะไรมานะครับ อืม นี่มุมข้างก็ สวยๆนะ Accord คันนี้นะครับ ก็ไปดูกันได้ครับผม เบอร์โทรเขานะครับ อันนี้คือเบอร์โทรเขานะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง แปด แปด เก้า แปด เก้า โอ้โห เบอร์สวยมากครับผม อันนี้ก็มีเบอร์โทรเขาเป็น น่าจะเป็นเต็นท์รถนะเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้นะ เผื่อท่านใดอยากติดต่อก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ นี่คือสถานที่ดูรถนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ